สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันในอีเมลฉบับแรกหลังจากที่คุณกดยืนยันการลงทะเบียนกับดิฉันเพื่อรับข้อมูลทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะไป รู้จักเกี่ยวกับธุรกิจอย่างเป็นทางการเนี่ยดิฉันอยากจะให้คุณได้ติดตามอีเมลของดิฉันเรื่อยๆ แล้วก็ contact กับดิฉันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook Fanpage ก็ตามแต่ค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะคะ ธุรกิจ GTI หรือจะเป็นธุรกิจอื่นๆ ถ้าเกิดคุณไปเจอมาแล้วแบบอยากจะขอคำปรึกษา ดิฉันให้คำมั่นสัญญาว่าดิฉันจะให้ข้อมูลตามที่ดิฉันเจอมาประสบการณ์จริงๆ ไม่ว่าจะถูกจะผิด หรืออันไหนจะดีหรือไม่ดี ดิฉันพอจะช่วยได้ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ตั้งแต่วันนี้ต้นไปคุณจะได้รับอีเมลจากดิฉันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณได้กดยืนยันที่อีเมลตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่มาจากสุธิดาใช่ไหมคะ มาจากตรงนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปค่ะ คุณก็จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับนะคะ อีเมลอีกหนึ่งฉบับที่มาจากนี่ค่ะ มาจากกอย่าชื่อเล่นนะคะ ก็มาจากตัวนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้พลาดนะคะ ให้พลาดการติดต่อให้คุณค่ะ ให้คุณคลิกไปที่อีเมลที่มาจากอันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้รับกี่ฉบับก็แล้วแต่นะคะ ให้คลิกไปที่ชื่อใดชื่อหนึ่ง จากนั้นค่ะ ให้คุณเมื่อเข้าไปสู่หน้านี้นะคะ คุณก็อ่านข้อมูลปกติเลยค่ะ แล้วก็ เนื้อหาที่ดิฉันให้แต่ละครั้งเนี่ยก็อยากให้ศึกษา นะคะ ไม่ให้พลาดเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ให้คุณเข้าไปในอีเมลแล้วก็เปิดหน้านี้นะคะ เปิดหน้าใดหน้าหนึ่งที่มาจากดิฉันก็ได้ มาจากตัวนี้นะคะ มาจากกอย่าเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไป จากนั้นค่ะ ให้ไปที่เพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าเมนูของคุณเป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นไรค่ะ ด้วยรูปแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกัน คลิกเข้าไป ก็จะเจอคำว่ากรองข้อความ คล้ายแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มีข้อความจากดิฉันมาอีกเนี่ย มันจะอยู่ในโหมดเดียวกัน คุณจะได้เช็คได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดของใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะอยู่ใต้ อยู่มันจะเป็นคำว่า filter นะคะ filter F I L L T E R นะคะ ลองดูนะคะ ตัวนี้คลิกเข้าไปปั๊บ เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ เมื่อกี้มีคำว่า ถ้าเกิดมีคำว่าสมมติมีคำว่าชื่อดิฉันเลย ใส่คำว่ากอย่าไปเลย คำนี้นะคะ ดิฉันจะส่งมาจากอีเมลดิฉันโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นคุณจำอีเมลเนี้ยไม่เหมือนใครแน่นอน ส่งมาจากดิฉันโดยตรงนะคะ พิมพ์คำนี้เข้าไปในช่องคำว่านะคะ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า keyword หรือ word อะไรสักอย่างนี้แหละตรงนี้นะคะ ช่องเนี้ย จากนั้นให้ไปที่ตัวกรองค่ะ ตัวกรอง จากนั้นให้ติ๊กตรงเนี้ยจะไม่อยู่ในจดหมาย มันจะไม่เข้าในกล่องจดหมายเราละ จะได้ไม่รก แต่ว่าที่สำคัญคือให้คุณติ๊กตัวที่ใช้ป้ายกำกับ ถ้าเกิดภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า tag นะคะ G T A G T Tiger นะคะ T A G แล้วก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็เลือกคลิกหนึ่งครั้งค่ะ คลิกที่ป้ายกำกับหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ป้ายกำกับใหม่ ทีนี้คุณก็พิมพ์เลยว่าเป็น เมล พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะคะ เมล งานออนไลน์ แล้วก็ขีด จะได้เข้าใจ ก็ย่า สุธิดาก็ได้ค่ะ จะได้ง่าย นะคะ เพราะว่าเราต้อง contact กันเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สนใจด้านล่างของอีเมลค่ะ ด้านล่างของอีเมลในเนื้อหานั้นนะถ้าเกิดคุณไม่อยากรับข้อมูลแล้ว ให้กด unsubscribe ทิ้งไปนะคะ แล้วดิฉันจะไม่ส่งอีเมลหาคนอีกเลย โอเคไหมเราเข้าใจกันนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณไม่ต้องการรับอีเมลนี้แล้วเนี่ย ให้เลื่อนเมาส์ลงไปด้านล่างของเนื้อหานั้น แล้วกด unsubscribe นะคะ UNSC ตรงนั้นนะคะ ลองไปอ่านดูมีแน่นอน อ่ะ มาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากได้ หรือว่ามันยาวไปพิมพ์คำว่างานออนไลน์สุธิดาก็ได้ค่ะ หรือว่าอะไรก็ตาม ตามนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้กดสร้าง แล้วไปดูทาง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเนื้อหาที่เหมือนกันเนี่ย มันจะโชว์ตัวเลขตรงนี้ไว้ให้ ถ้าเกิดมีก็ให้ติ๊กไปหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังไม่ได้ลงแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดลงแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดตรงนี้เป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าให้ติ๊กไปด้วย จากนั้นก็สร้างตัวกรอง สังเกตทาง แล้วมันก็จะไปอยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนื้อหาทั้งหมดก็จะอยู่นี่ คุณจะได้ดูย้อนหลังได้ไง โอเคไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะได้รับสิ่งดีๆที่พยายามจะคัดสรรมาฝากทั้งจากกูรูท่านอื่นๆ เอาวิดีโอมาให้คุณดู หรือบางวิดีโออาจจะเป็นวิดีโอลับที่ต้องย้ำว่าไม่มีใครสามารถดูได้นอกจากคุณเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเดี๋ยวเจอกันในอีเมลฉบับต่อไป สวัสดีค่ะ